ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมูนะฮะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาทบทวนกันเกี่ยวกับการดูแลหมู ในหน้าฝนนะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าหรือว่าฤดูที่ ดูแลยากหน่อยนะครับ ปัญหามีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นยุงในคลิปก่อนก็พูดถึงเรื่องยุงแล้วก็ วิธีป้องกัน และก็รักษาในเบื้องต้นนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการดูแลรักษา เกี่ยวกับโรคท้องเสียนะฮะ หมูป่วยบ่อยนะครับ สาเหตุมันเกิดมาจากอะไรนะฮะ สิ่งที่ควรจะระวังมากที่สุดนะครับใน เรื่องนี้ โดยเฉพาะฤดูนี้ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะ แต่ก็มาแชร์กัน เป็นวิธีที่ผมปฏิบัติอยู่นะครับสิ่งที่ควรระวังก็คือเรื่องของน้ำแหละครับ ในฤดูนี้นะฮะ ฝนตกบ่อย โดยเฉพาะใครที่ใช้น้ำดื่มให้หมูเนี่ยเป็นน้ำบ่อ นะครับ ก็ควรระวังนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเอาน้ำบ่อล้างคอกนะฮะ เพราะว่าฝนตกมามันชะล้าง อะไรหลายๆอย่างลงในบ่อนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ โดยเฉพาะพวกสารพิษแหละครับพวกยาฆ่าแมลงแมลง เราไม่ใช้แต่พื้นที่ใกล้เคียงใช้มันก็อาจจะมีผลกระทบกับเรานะครับเพราะว่ามันมาได้ทุกที่ทุกทางดังนั้นน้ำบ่อที่เราใช้ล้างคอกทำความสะอาดให้หมูก็ควรที่จะ ทำคันคูไว้สูงๆนะครับ อย่าให้น้ำข้างนอกเข้านะครับ ทางที่ดีผมก็แนะนำให้หาน้ำบาดาลนะครับนะน้ำบาดาล แต่น้ำบาดาลก็ใช่ว่าจะสะอาดเสมอไปนะครับถ้า เราขุดในที่ต่ำ มันก็อาจจะมีเชื้ออะไรกลับได้นะครับโดยเฉพาะอีโคไลนะครับ การป้องกันเราก็มีการป้องกันอยู่แล้วแหละครับเพราะว่าทุกทุกท่านนะฮะที่เลี้ยงหมูก็จะต้องมีการให้ อหิวา วัคซีนอหิวาอยู่แล้วนะครับแต่มันจะเอาอยู่หรือเปล่าแค่นั้นนะครับ และอีกอย่างนะครับที่ จะมาเน้นย้ำกันก็คือความสะอาดนะครับอย่าให้ชื้นแฉะ มากนะครับพื้นคอก ควรจะมีที่แห้งๆให้เขาได้หลับได้นอน ยุงก็ ป้องกันกันนะครับ หลายท่านนะที่เจอปัญหาในเรื่องนี้ในฤดูนี้นะครับ บางครั้งนะครับ บางครั้งนะฮะบางคอกบางเล้าเนี่ย ชื้นแฉะมากๆนะครับหมูนอนไม่หลับ ภูมิต้านทานเขาจะลดนะครับภูมิต้านทานเขาลดพักผ่อนไม่เต็มที่พูดง่ายๆนะฮะ กลางวันอบอ้าวกลางคืนฝนตกอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะครับ อันตรายสำหรับลูกหมูมากๆนะครับ ไม่ว่าแต่ลูกหมูนะครับ หมูรุ่นใหญ่ก็ อันตรายเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะนะฮะ โดยเฉพาะหมูรุ่นนี้นะฮะ หมูรุ่นนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะในช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับ ความเครียด ก็เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ท้องเสีย แบบเรื้อรังได้นะครับเครียด ที่สำคัญก็คือพื้นคอกนั่นแหละครับ ชื้นแฉะเชื้อโรคเยอะ ก็ต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับ ปรับสภาพให้แห้งอย่างนี้เนี่ยผมก็จะล้างทุกวันนั่นแหละครับนะ แต่ก็ทำให้มันสะอาดสะอ้านไว้ก่อนครับก็คือพยายามทำให้มันแห้งนะ ล้างเสร็จใหม่ๆก็เช็ดถูออกหรือว่ากวาดน้ำรีดน้ำให้มัน แห้งหน่อยนะครับ เลี้ยงหมูหน้านี้นะ โดยเฉพาะน้ำนะ ขาดก็ไม่ได้ มีมากเกินก็ไม่ดี หลายท่านยังเข้าใจผิดนะน้ำตากแดดนะ อย่าลืมว่าน้ำร้อนน้ำอุ่นนี่หมูไม่ค่อยบริโภคนะครับเขาก็จะมากินน้ำ บ่อเกลอะนั่นนะถ้าเจอเชื้อโรคที่ ปนเปื้อนมาแล้วก็ จะทำให้ท้องเสียได้ง่ายๆนะครับก็พยายามดูแลกันนะครับ ที่เล่ามาทั้งหมดก็เป็นประสบการณ์นะครับเลี้ยงใหม่ๆก็เจอ นะฮะแต่ตอนนี้ก็ พอจะมีประสบการณ์ขึ้นแล้วนะครับ จึงอยากจะมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ช่วงนี้ราคาหมูก็ยังยังยืนนะฮะแต่ก็ราคาซื้อนะก็ลดลงแล้วล่ะครับนะ ถ้าใครที่มีหมูขายตอนนี้ก็ดีไปนะครับแต่หมูรุ่นนี้ก็น่าจะ อีกสองเดือนกว่าๆเนี่ยก็น่าจะ ทันราคาอยู่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าบาทนั่นแหละครับ ก็เป็นช่วงที่มันลงเราก็ต้องยอมรับสภาพนะครับสำหรับคนเลี้ยงหมู มาพูดถึงเรื่องว่า หมูท้องเสียเนี่ย บางท่านอาจจะตกใจนะครับ การที่หมูท้องเสียมันก็มีมาจากหลายสาเหตุนะครับถ้ามันเกิดโรคติดเชื้อจริงๆเนี่ยก็ต้องใช้ยาปฏิชีวนะแหละครับในการรักษา แต่เบื้องต้นก็ ใช้กล้วยดิบหรือว่าต้นกล้วยถ้ามันท้องเสียปกติธรรมดานะครับหรือว่าให้อดอาหารให้เขาขี้ออกให้หมดก่อนคือถ่ายมูลออกให้หมดก่อนแล้วก็ให้กิน แม้แต่การให้บริโภคเยอะนี่ก็ท้องเสียได้นะครับแต่กับหมูรุ่นนี้จะไม่ค่อยเจอเลยนะ การที่กินเยอะแล้วท้องเสียเนี่ย รุ่นนี้กินเยอะได้ยิ่งดีนะครับ นี่ที่รุ่นที่กินแล้วท้องเสียเนี่ยกินเยอะท้องเสีย เนี่ยพวกนี้กินอิ่มจนเกินไปให้อาหารมากจนเกินไปเนี่ยท้องเสียได้นะครับ ถ่ายเหลวได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังกัน คือให้ทีละน้อยนะให้บ่อยๆให้ทีละน้อยเอานะครับ บางท่านยังไม่เข้าใจนะฮะว่าเอ๊ะให้มันกินเยอะแล้วมันท้องเสียได้ไหม ท้องเสียได้นะครับท้องเสียได้อันนี้ประสบการณ์ ตรงนะครับแต่ก็ไม่ละลาบละล้วงในความคิดเห็น ท่านใดท่านหนึ่งนะครับ แต่ที่คอกที่เราผมเนี่ยถ้าให้เยอะเนี่ยท้อง ท้องเสียขึ้นมาทันทีเลยนะครับ จากประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมานะครับช่วงนี้ผมเลยจะให้บ่อยๆนะครับให้เขาเล็มอยู่อย่างนี้นะ ไม่ให้เยอะไม่ให้ไว้เยอะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณ ที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชมนะครับที่มาติดตามกัน มีอะไรแล้วก็มาแชร์แชร์กันสำหรับคนเลี้ยงหมูนะฮะ ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยากจะทราบอยากจะถามก็ถามมาได้เลยนะครับถ้าผมไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ผมก็จะไปสอบถามท่านอื่นมาแล้วก็ค้นคว้าสืบค้นมา บอกมากล่าว ให้บรรดาชาวเลี้ยงหมูเราได้รับทราบ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอรบกวนเวลาแต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไป ส่วนสาระดีๆก็ลองไปสืบค้นดูใน playlist ของช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ